อันนี้คือทองแท้นะคะ คือไม่ได้ผ่านน้ำกรดหรือว่าน้ำร้อนหรือว่าอะไรอ่ะ คือไม่ได้ยังไม่ได้ผ่านการผสมอะไรมาต่างๆ ยังไม่โดนไฟนะคะ อันนี้คือทองแท้ๆ 100% นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกคนนะคะ ไม่ซุ้งค่ะนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมมามือเดียวเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งต้องถือกล้องนะคะ บอกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ <laughs> ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมมาเปิดคลิปนะคะที่ดินบ้านน้องหอมเลยนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นน้องหอมเคยบอกพี่ๆไว้ก่อนแล้วว่าน้องหอมในปีนี้ปี 2023 นี้น้องหอมจะเริ่มสร้างบ้านแล้วนั่นเองนะคะ และตอนนี้น้องหอมก็มาอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่ดินที่กำลังจะสร้างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็ไปดูวันมาแล้ววันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็เลยจะเริ่มตั้งเสาบ้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะนี่เมื่อวานนี้ก็คือ ลูกๆหลานๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ญาติๆนะคะ ก็มาช่วยกันขุดหลุมเสานะคะ ที่วันนี้เราจะเริ่มตั้งเสาแล้วนะคะ ก็เลย วันนี้จะเป็นวันดีเราจะเริ่มตั้งเสาบ้านวันแรกนะคะ วันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ความฝันของน้องหอมก็คือแต่ละคนนั้นทุกคนเกิดมานะคะ ก็ต้องมีบ้านคนละหนึ่งหลังนะคะ และซึ่งวันนี้น้องหอมก็ได้มาถึงจุดๆนี้แล้วนะคะกำลังจะเริ่มสร้างบ้านนะคะ ทุกคนและตอนนี้นะคะที่เห็นคนหลากหลายคนก็คือจะเป็น ญาติๆกันหมดเลยนะคะ ไม่ได้แบบมีคนอื่นมาร่วมเป็นญาติๆแล้วก็เป็นเพื่อนๆของพี่พลด้วยนะคะ แล้วก็เลยวันนี้เป็นวันดีที่เราจะเริ่มตั้งเสาบ้านนะคะ ก็จะ ต้องการคนจำนวน พอสมควรนะคะ ก็เลยแบบมาช่วยๆกันหน่อยนะคะ และตอนนี้กำลัง ยังไงนะกำลังเอาเครื่องปั่นนะคะมาผสมเนี่ยเอามา เกาะติดกับเครื่องปูนหรือเปล่าจะพูดยังไงนะคะ ก็วันนี้คือวันดีอ่ะวันดีนะคะ แต่ว่าไฟดับนะคะ ทุกคนก็เลยต้องไปเอาเครื่องปั่นไฟอันนี้นะมานะคะ เพื่อที่เราวันนี้จะมาสูนปูนจะมาผสมปูนเพื่อที่จะตั้งเสาบ้านนั่นเองนะคะ วันดีแต่ไฟดับนะคะ <laughs> นะคะนี่บ้านของน้องหอมก็คือจะติดอยู่กับทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ ช่วงเช้าๆก็จะมีหมอกนะคะ หมอกคลุมไม่เต็มเลยนะคะ ช่วงที่เขาทำนาก็คือเราจะเห็นบรรยากาศสีเขียวที่เขาปลูกข้าวแบบต้นเขียวๆบรรยากาศดีเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงเช้าๆช่วงเวลา 8 โมงกว่าๆนะคะ ก็เดี๋ยวสักประมาณ 9 โมงนะคะ ช่วง 9 โมงก่อนถึงจะเริ่มตั้งเสาบ้านนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาดีนะคะ อะไรก็คืออยากให้ก้าวหน้านะคะ เราก็เลยเอาเป็นเวลา 9 โมงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเพณีนะคะ การที่เราจะตั้งเสาบ้านคนที่นี่นะคะ เราก็คือจะต้องหยอดเหรียญนะคะเหรียญแล้วก็เงินทองนี่แหละนะคะ หยอดไปตรงเสาบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้นี่ไปแลกเหรียญมา เพราะพี่พลบอกว่าจะใส่ทุกเสาเลยนะคะ เสาละ 9 บาทนะคะ แล้วก็อะไรข้างหน้าก็คือจะได้ 99 หน้านั่นแหละนะคะ แล้วก็จะใส่ทองไปด้วยนะคะ ก็จะมีทองแบบ ทองแท้ๆเลยนะคะทองแท้ที่แบบยังไม่ได้โดนไฟยังไม่ได้อะไรเลยอยู่ไหนแล้วอะ อยู่ในกระเป๋านี่แหละนะคะยังหาไม่เจอเลย คือทองแท้นะคะทองแท้มาใส่ ในหลุมเสาบ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้คือมีญาติๆหลายคนมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปดูนะคะว่าการตั้งเสาบ้านนี้ต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้มาตั้งแต่เช้าเลยหัวฟูอยู่เลยนะคะเพราะว่ายุ่งนิดนึงส่วนตัวน้องหอมเองก็คือต้องทำกับข้าวจะมาเลี้ยงญาติๆนั่นแหละนะคะก็ที่บ้านก็คือมีญาติๆนะคะเป็นป้าน้าอามาช่วยทำกับข้าวอยู่ที่บ้านนะคะ น้องหอมก็เลยรีบมาเปิดคลิปก่อนเดี๋ยวกลัวไม่ทันตอนที่เขาตั้งเสากันนะคะ นี่อีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือต้นมะม่วงนะคะดู ต้นมะม่วงอันเนี้ยคือซื้อมาจากฝั่งไทยเคยมาปลูกไว้นะคะคือเคยถ่ายออกคลิปมาหลายรอบแล้วคือน้องหอมปลูกไว้ตั้งแต่ด่านยังไม่ปิดเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ด่านยังไม่ปิดก่อนที่ยังไม่มีโควิดอีกอะซื้อมาปลูกแล้วก็มันเพิ่งออกดอกปีนี้คือจะได้กินปีนี้แล้วแต่ว่า ต้องตัดทิ้งแล้วนะคะทุกคนเพราะมันอยู่ในรั้วในแบบในบ้านพอดีอย่างนี้นะคะดูเสียดายมากเลยอ่ะปลูกมาตั้ง 4-5 ปีเพิ่งจะออกดอกปีนี้เองนะคะเป็นมะม่วงมันอ่ะคือซื้อมาปลูกจากฝั่งไทยมาปลูกก็แหละเพราะว่าเราอยากกินมะม่วงมันเพราะว่าทางฝั่งนี้ส่วนมากจะมีแต่มะม่วงเปรี้ยวนะคะก็เลยไปซื้อมะม่วงมันมาปลูกแต่มันเพิ่งออกแบบเพิ่งออกดอกปีนี้เพิ่งจะได้กินเองนะคะแต่ว่าต้องตัดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มีต้นอันนี้เองนะคะต้นขนุนนี่ ต้นขนุนก็คือต้องตัดเช่นกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นขนุนแบบจากฝั่งไทยเหมือนกันนะคะซื้อมาปลูกแต่ว่าปีหนึ่งมันออกลูกได้มันออกลูกเยอะอยู่แต่ว่ามันก็หล่นตลอดเลยนะคะได้กินปีละ2ลูก3ลูกแค่นั้นเองนะคะแต่ก็ไม่ได้เสียดายเท่าไหร่อันน่าจะตัดทิ้งแต่ตอนนี้ที่เสียดายที่สุดคือต้นมะม่วงที่จริงอ่ะมีอยู่2ต้นอีกต้นหนึ่งก็คือไปย้ายที่นะคะเอาย้ายที่แล้วก็ตายไปละมันไปปลูกใหม่แล้วก็มันไม่ได้นะคะมันดินมันไม่ได้ด้วยแล้วก็รากของเขาก็ไม่เพียงพอหรือเปล่านะคะตอนที่ไปขุดอะขุดไม่ลึกพอนะคะมันก็เลยตายไปแล้วอะต้นนั้นก็ออกดอกเหมือนกันเช่นกันนะคะเสียดายต้นนี้ก็คือ จะได้ตัดทิ้งแล้วเหมือนกันนะคะเสียดายมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวพาพี่ทุกคนไปดูประเพณีดีกว่านะคะว่าการตั้งเสานั้นต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเขาจะจัดประเพณีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวช่วง9 โมงนะคะก็จะเริ่มตั้งเสากันแล้วนะคะตอนนี้ได้เวลาประมาณ8 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะประกอบเครื่องใกล้เสร็จแล้วเพราะว่าเดี๋ยวประมาณ9 โมงก็ต้องเริ่มใช้แล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อย นะคะอันนี้คือของที่จะเอาไปมัดกับเสาใช่ไหม เอาให้เสาซ้อมเลยค่ะ
อืมนี่คือไว้เสาแล้วนะพวกเสาแล้ว
อ๋ออันนี้นะคะบอกเลยว่าน้องหอมไม่รู้ ว่าการตั้งเสานั้นเขาต้องใช้อะไรบ้างนะคะนี่แหละนะคะก็คือจะเป็นญาติๆมาช่วยกันนะคะ เห็นมีมะพร้าวมีกล้วยมีต้นกล้วยด้วยนะคะมะพร้าวกับกล้วยนี่ก็คือใส่สายห้อยไว้อย่างดีเลยนะคะเพื่อที่จะเอาไปห้อยบนเสานะคะ <laughs> เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะส่วนตัวน้องหอมเองยังไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่จากที่ดินน้องหอมก็คือจากรั้วบ้านตรงนู้นนะคะทั้งหมดไม่รู้ว่ามีกี่เมตรนะคะนี่ แล้วก็จะอยู่ติดทุ่งนาเลยนะคะบรรยากาศดีมากนะคะก็ ถ้าช่วงเขาทำนานี่คืออากาศจะดีกว่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาใกล้แล้วนะคะใกล้9 โมงแล้วนะคะก็เวลาอันสมควรเนาะนะคะตอนนี้ก็
สองข้างเก่า
จะเริ่มมัดแล้วนะคะมัดเสานะคะมัดเสาคือใช้ต้นกล้วยมีกล้วยนะคะแล้วก็มีกล้วย1หวีแล้วก็มะพร้าว1ลูกนะคะมีเทียนแล้วก็มีเงิน100
อ่างโอ้น้ำออกมาถ่วงเปี้ยมาเลย
บาทนะคะอันนี้คือประเพณีของคนทางนี้เวลา มัด จะตั้งเสาบ้านนะคะเสา เงินเสาทองอะบนห้องเจอเรียกอะไรนี่สองอ๋อเสาเพียเสานางเหรอ <laughs> ไม่รู้ที่ไทยพูดแบบไหนนะคะจะมีอยู่2ต้นนะคะที่จะใส่ต้นกล้วยมะพร้าวอะไรพวกนี้นะคะใส่เงินด้วยนะคะ และในหลุมก็คือเดี๋ยว จะหยอดเงินลงไปอีกนะคะหยอดเงินทองเข้าลงไปอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องถามพี่ๆลุงๆนะเขาอาเขาก่อนนะคะว่าจะหยอดช่วงไหนนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มมัดต้นกล้วยแล้วนะคะ นี่นะคะมัดกับเสาแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหมะพร้าวก็ห้อยเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ หนักมากมะพร้าวลูกนึงนี่คือปาไปกี่โลแล้วนะคะดู <laughs> บอกเลยว่าน้องหอมไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเนี่ยครั้งแรกเพราะว่าปกติเราอ่ะไม่ใช่คนยังไงอ่ะไม่ใช่ผู้ก่อสร้างนะคะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าประเพณีการสร้างบ้านนั้นเขาต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะบอกเลยว่าอันนี้ครั้งแรกที่เห็นนะคะที่ได้เห็นนะคะ นี้นะคะเป็นทองนะคะนี่ตอนนี้คือเราจะเอามาแช่น้ำอันนี้คือทองแท้นะคะคือไม่ได้ผ่านน้ำกรดหรือว่าน้ำร้อนหรือว่าอะไรอ่ะคือไม่ได้ยังไม่ได้ผ่านการผสมอะไรมาต่างๆยังไม่โดนไฟนะคะอันนี้คือทองแท้ๆ 100% นะคะก็คือเราจะเอามาหยอดในน้ำแบบนี้ถ้าเราหยอดในน้ำคือเราจะเอาน้ำของเงินกับทองนะคะก็จะเอาใส่ในหลุมนะคะใส่ในหลุมที่เราจะตั้งเสาบ้านนี้แหละนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้น้ำ2 7 เพื่อที่น้ำเงินกับ ทองนะคะ เราจะหยดใส่ในหลุมเพื่อที่จะได้ทั่วถึงกัน เพราะว่าทองเรามีแค่ก้อนเดียวนะคะ ก็เราเอามาผสมน้ำคือน้ำของเงินทองจะได้ทั่วถึงจะได้เข้าทุกหลุมเลยนั่นเองนะคะนี่แล้วก็คือเงินเราจะหยอดไป9 บาทนะคะนี่ใส่ในหลุมไปอ๋อในถังนี้นะคะ ในขันนะคะ แล้วก็เพื่อให้ได้น้ำของเขานี่แหละ เพื่อที่เราจะเอาไปหยด ในหลุมนั่นเองนะคะ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกแค่ไม่กี่นาทีเราก็จะเริ่มตั้งเสาบ้านกันแล้วนะคะ
เนี่ยไป
<laughs>
โอ้
ตอนนี้นะคะพิธีของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีของทางที่นี่ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละนะคะ ก็คือต้องใช้เงินนะคะ9บาท9บาทเราหยอดใส่ทุกหลุมเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้พิธีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องหอมก็คือจะกลับบ้านไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ก็อาจจะถ่ายไม่ได้ทุกขั้นตอนนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ที่น้องหอมมาช่วงเช้าๆมาเปิดคลิปเพราะว่าน้องหอมเป็นเจ้าของบ้านนะคะ เราก็จะเริ่มมาช่วยนะคะ ตั้งเสาบ้านจะหยิบนิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะคะ ที่จริงอ่ะเราก็ไม่ได้แบบไปใช้แรงอะไรหรอกแต่เราเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็หยิบนิดๆหน่อยๆคือมาช่วยกันตั้งเสาบ้านเพื่อที่จะได้ตั้งหลักแล้วก็แบบจะได้อะไรอ่ะ อะไรข้างหน้าก็จะดีนั่นแหละนะคะ เสาที่สำคัญที่สุดคือ2เสาหน้าบ้านนี่แหละนะคะ เสา2ต้นนี่แหละอันนี้คือสำคัญที่สุดนะคะน้องหอมก็เลย ได้มาร่วมตั้งเสาด้วยนะคะ ตอนนี้คือเสาที่เหลือก็คือเดี๋ยวจะให้ ลุงๆนะพี่ๆน้องๆเขาให้เขาช่วยๆกันทำนะคะ แต่ตอนนี้น้องหอมคือจะต้องกลับไปทำกับข้าวเพื่อที่จะมาเลี้ยง ญาติๆทุกคนนะคะ ทุกคนวันนี้เราไม่ได้จ้างมาคือจะเป็นญาติๆกันทั้งหมดเลยนะคะ รู้ว่าน้องหอมกับพี่พลเราจะสร้างบ้านก็คือมาพากันมาช่วยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆลุงๆนะเขาทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะ เนาะโอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะต้องกลับไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ทุกคนก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะงานจะออกมาได้เท่าไหร่นะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้คือได้เวลา 9 โมงกว่านิดๆเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน ช่วงกลางวันแล้วกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะกับข้าวของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่น้องหอมไม่ทันได้ถ่าย ตอนทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไม่เยอะนะคะ ต้องรีบทำ เดี๋ยวกลัวไม่ทันเวลาที่พี่ๆเขาจะกินข้าวนั่นเองนะคะ ก็รีบทำดูหน้าตานะคะ วันนี้มาแบบหน้าสดๆไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้คือกับข้าวเสร็จนะคะ ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่าๆพอดีเลยนะคะ ก็ตอนนี้เขาหยุดเครื่องปั่นกันแล้วนะคะกำลังจะมากินข้าวกันพอดีนะคะ เราก็ทำกับข้าวจากที่บ้านนู้นนะคะ แล้วก็เข็นมาที่นี่นะคะนี่ ลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เป็นมันเขาเรียกอะไรที่เขาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ มันอันนั้นแหละนะคะ เอามาคั่วใส่ไก่นะคะ แล้วก็มีผักกาดดองนะคะ แล้วก็อันนี้คือต้มปลาดุกนะคะ ปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองนะคะ ก็เลี้ยงไว้เก็บไว้ไม่ได้ขายแล้วนะคะ และอันนี้ก็คือลาบปลาดุกนั่นเองนะคะ มีกับข้าวอยู่4อย่างนะคะ วันนี้มีประมาณนี้แหละนะคะ ก็คือคนที่มาช่วยเรานะคะ ก็เป็นญาติๆกันนั่นแหละนะคะ ก็ทั้งหมดมีอยู่ประมาณเกือบ20 คนนะคะ ก็เลยต้องรีบทำกับข้าวเยอะๆนะคะ แล้วก็เอามารีบมาส่งเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันเขากินข้าวกันนั่นเองนะคะ ก็กับข้าววันนี้เรามี4อย่างเนาะ โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมโต๊ะกับข้าวไว้ให้พี่ๆเขาก่อน เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มมาล้างขาล้างมือกันแล้ว เดี๋ยวจะมากินข้าวแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นี่โต๊ะนะคะ เราเตรียมกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมีอยู่ประมาณ3โต๊ะนะคะ เตรียมไว้นั่นแหละนะคะ มาช่วยๆกันนะคะ นี่กับข้าวของเราก็จะประมาณนี้แหละนะคะ มี 3-4 อย่าง นี่นะคะ เป็นช่วงบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็หลังจากที่ตั้งเสานะคะ เสา2ต้นเสร็จแล้วก็ตั้งทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือก่อเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเทคานนะคะ ในวันข้างหน้านะคะ ถ้าเทคานเสร็จก็จะเริ่มเอาดินมาถมแล้วนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะ แล้วก็ ญาติๆนะคะ ก็หลังจากที่ ทำงานเสร็จก็พักกินข้าวกันนะคะนี่ฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคนก็คือฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ให้กำลังใจน้องหอมกับพี่พลด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง เริ่มสร้างบ้านนะคะ ก็ ไม่ได้แบบสร้างเสร็จทีเดียว แล้วเราก็ไม่ได้จ้างคนอื่นเขานะคะ ก็ พี่พลทำเป็นอยู่แล้วก็เลยทำไปเรื่อยๆทำเองนะคะ แล้วก็มีลูกมีหลานมาช่วยนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะ ก็ตอนนี้เรายังมีทุนไม่เยอะนะคะ มีทุนไม่มากพอที่จะ จ้างให้คนอื่นเขามาทำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หาตังค์ไปด้วยทำไปด้วยนะคะทำไปวันละนิดวันละหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรากะไว้สัก1ปีนะคะ เพื่อที่บ้านหลังเล็กของเราจะได้เสร็จสิ้นนั่นเองนะคะ ก็ ให้เวลาสักประมาณ1ปีนั่นแหละนะคะ ก็คือตอนนี้คือมีพี่พลอยู่คนเดียวที่ทำนะคะ แล้วก็จะมีหลานมีน้องชายอยู่ประมาณ2คนนะคะ ที่จะช่วยกันทำอยู่ทุกวันนะคะ เราก็ไม่ได้ให้รางวัลหรืออะไรอย่างนี้หรอกนะคะ ก็คือ ให้นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เราไม่ได้ให้รางวัลแบบเหมือนวันละ300 500เหมือนแบบที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบ ช่วยๆถือว่าช่วยๆกันนั่นแหละนะคะ น้องหอมก็มีงบไม่พอไม่เยอะพอนะคะ ก็ต้องหาตังค์ไปด้วยทำงานไปด้วยนั่นแหละนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหอมและพี่พลด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมจะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ